สวัสดีครับพบกับผมกฤษคอนเฟิร์มนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงหลักของเลขศาสตร์ แล้วก็ความหมายของตำราเลขศาสตร์นะครับซึ่งต้องบอกว่าหลายท่านมีคำถามว่าเอ๊ะหมอกฤษทำไมเวลาเขาดูเลขศาสตร์กันเนี่ยบางตำราก็ว่ารวมเลขบางตำราเขาก็ไล่เป็นจำนวนเลขแต่วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงวิธีการดูความเป็นมงคลของเลขศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์รถที่ท่านขับรหัสบัตร เอ ที เอ็ม รวมถึงบัตรประชาชนเลขต่างๆครับสามารถนำมารวมกันได้วิธีการรวมง่ายนิดเดียวนะท่านเอาตัวเลขทุกอันนะฮะบวกกันรวมกันได้เท่าไหร่ผมยกตัวอย่างนะครับเลขเป็นห้าศูนย์เจ็ดสามก็คือรวมกันได้สิบห้าท่านก็ดูความหมายที่สิบห้าเลยคือแบบไม่ต้องรวมให้เหลือเลขตัวเดียวนะคือเอาทุกอันนะบวกกันนะครับได้เลขอะไรก็เป็นคำทำนายนะครับเอาล่ะวันนี้ผมจะมาพูดถึงความหมายของเลขศาสตร์ครับท่านอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับก่อนอื่นเลยครับฝากกด subscribe กดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับเพราะตอนนี้นะถ้าท่านไม่กดเห็นโพสต์ก่อนเนี่ยใน Facebook เนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับตอนนี้เพราะงั้นฝากรบกวนท่านกดติดตามเห็นโพสต์ก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจหมอกฤษตอนนี้ครับขอหนึ่งไลค์ขอหนึ่งแชร์นะครับท่านใดกดหนึ่งแชร์นะผมขอให้ท่านเนี่ยร่ำรวยกดสองแชร์ขอให้เป็นเศรษฐีกดสามแชร์ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดสิ้นและที่สำคัญครับอย่าลืมมอบดาวให้กฤษคอนเฟิร์มด้วยนะจะกราบขอบพระคุณมากนะครับสำหรับความหมายของเลขศาสตร์ต้องบอกว่าจริงๆตำราเลขศาสตร์นั้นมีหลายตำรามากๆแต่ตำราที่ทั่วโลกเขานิยมใช้กันนะครับก็คือเลขศาสตร์ในแนวแนวของไคโรซึ่งเป็นหนึ่งในหมอดูชื่อดังของยุโรปนะครับเรามาพูดถึงความหมายกันบ้างดีกว่านะครับเลขศาสตร์ที่เป็นมงคลนะครับคือรวมกันแล้วทุกตัวได้เลขสี่มันจะเป็นดาวของการสื่อสารคือดาวของคำพูดใครที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารคำพูดนี่ถือว่าเด่นมากนะครับรวมกันได้แล้วเลขหกครับเป็นดาวการเงินใครทำงานเกี่ยวกับการเงินการทองอยู่จะ work มากๆครับรวมแล้วได้เลขเก้าครับหมายถึงดาวหนุนนำดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดาวของสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนะครับรวมแล้วเลขสิบสี่ครับความหมายตามหลักเลขศาสตร์ของไทยหมายถึงกำลังจักรพรรดิครับแต่ถ้าในสายของไคโรจะเรียกว่าความลุ่งโลดนะครับรวมได้สิบห้าครับตามหลักเลขศาสตร์ไทยเป็นกำลังดาวจันทร์แต่ถ้าในสายของยุโรปจะหมายถึงความรื่นรมครับรวมกันได้เลขสิบเก้าครับถ้าของไทยจะบอกว่าเป็นกำลังดาวพฤหัสบดีใหญ่ถือว่าให้คุณในด้านการทำอะไรแบบ long term ยาวๆครับแต่ถ้าเลขศาสตร์ไคโรหมายถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับเลขศาสตร์รวมแล้วได้ยี่สิบสี่หลักเลขศาสตร์ของไคโรนี่ถือว่าดีมากหมายความว่ามั่นคงเสถียรสถาพรครับแต่ถ้าเป็นของไทยก็จะหมายถึงดาวจันทร์คู่ดาวพุธเป็นดาวคู่มิตรซึ่งดีมากๆเช่นเดียวกันเลขต่อมาเลยครับรวมกันได้ละสามสิบหกตามหลักของเลขศาสตร์หมายความว่าสมหวังครับถ้าเป็นแบบของไทยหมายถึงคู่ชู้คู่เสน่ห์อังคารกับศุกร์เป็นคู่ชู้คู่เสน่ห์ใครใช้เลขนี้ก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับโชคดีในด้านของความรักต่อมาเลยนะฮะเลขสี่สิบเอ็ดครับถ้าเป็นเลขศาสตร์ก็ถือว่าเหมือนคู่สีแต่ว่าถ้าในของหลักไคโร จะหมายความว่าต่างแดนครับนั่นหมายความว่าใครที่ใช้ผลรวมเลขนี้นะครับในกิจการต่างๆหรืออาจจะเอาวันเดือนปีมาบวกกันเพื่อจะไปขอวีซ่ามีโอกาสได้ไปต่างแดนสำเร็จสมความปรารถนานะครับรวมกันแล้วได้สี่สิบสองครับหลักเลขศาสตร์ของไทยถือว่าดีมากพุธกับจันทร์เนี่ยเป็นคู่ส่งเสริมกันเลยเรียกได้ว่าดีมากๆครับแต่ถ้าในหลักเลขศาสตร์หมายถึงการเงินที่มั่นคงครับต่อมาเลยครับตามหลักเลขศาสตร์รวมกันแล้วได้สี่สิบสี่หมายถึงคำว่าอุปถัมภ์ค้ำจุนครับรวมกันแล้วได้สี่สิบห้าครับหลักเลขศาสตร์หมายความว่ามหาโชคมหาชัยเลขศาสตร์รวมกันแล้วได้ห้าสิบเอ็ดครับหมายถึงโชควาสนาแต่ถ้าเป็นหลักการของดวงไทยนะฮะก็หมายความว่ามีดาวพฤหัสบดีร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรใหญ่ช่วยเหลือผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเจือจุนดีครับแต่ถ้าหลักเลขศาสตร์ก็หมายความว่าโชควาสนาครับเลขศาสตร์รวมกันแล้วทุกตัวได้ห้าสิบสี่ครับหมายความว่าประสบโชคประสบชัยครับรวมกันแล้วได้ห้าสิบหกครับหลักเลขศาสตร์มีความหมายว่ารุ่งเรืองสถิตสถาพรเลขศาสตร์รวมกันได้ห้าสิบเก้าครับหมายถึงสมบูรณ์พูนสุขครับรวมกันทุกตัวแล้วได้หกสิบสามหลักเลขศาสตร์หมายถึงสดชื่นครับเลขศาสตร์ทุกตัวรวมกันแล้วได้หกสิบห้าความหมายว่าสมปรารถนาครับรวมกันแล้วทุกตัวได้เจ็ดสิบเก้าความหมายของเลขศาสตร์หมายถึงโภคทรัพย์ครับรวมกันแล้วทุกตัวได้เก้าสิบเอ็ดครับความหมายของเลขศาสตร์คือโด่งดังครับรวมกันแล้วทุกตัวได้เก้าสิบห้าครับหลักเลขศาสตร์รวมว่าสมบูรณ์พร้อมสุขรวมกันแล้วได้เก้าสิบเก้าความหมายในเลขศาสตร์เก้าสิบเก้าก็คือร่ำรวยมั่งคั่งตลอดกาลครับเลขศาสตร์รวมกันได้ร้อยครับนั่นหมายความว่าสุดยอดของความอุดมสมบูรณ์ครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับความหมายของเลขศาสตร์ซึ่งในคลิปที่ผมบอกคลิปนี้ท่านสามารถที่จะนำไปออกแบบตัวเลขเวลาจะเลือกเบอร์โทรศัพท์หรือว่าจะเลือกเลขที่เลือกรหัสบัตร เอ ที เอ็ม ก็เป็นอีกตำราหนึ่งที่นำมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะที่นำมาบอกกันเนี่ยก็คือเป็นตัวเลขที่เป็นมงคลตามหลักของเลขศาสตร์ก็นำมาเป็นความหมายที่ผมได้พูดครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านนะครับท่านดูอยู่ในตอนนี้นะฮะฝากกดหนึ่งแชร์ครับจะกราบขอบพระคุณมากๆนะฮะอย่าลืมกดให้กฤษคอนเฟิร์มเพื่อเป็นกำลังใจแทนค่าครูนะครับอยากดูดวงกฤษคอนเฟิร์มหลังจบคลิปนี้โทรได้ที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำนะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Billionaire Watch ไอ เอฟ เก้าเก้าเก้า นะครับต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกาแล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่าสิบปีของผมครับการออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับเป็นสี rose gold นะครับที่สำคัญเลยนะครับท่านจะเห็นหมุดนะฮะจะเป็นรูปดาวสิบดวงก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทางจะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่งสิบทิศเลยครับตรงตำแหน่งหกนาฬิกานะครับยังมี กังหันแชร์กงหมิวมันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับหมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับแล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับข้างในนะฮะท่านดูโครงครับจะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับแมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้วสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้วเมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้านและพร้อมกันนั้นยังปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดจบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่าดีนอกดีในครับทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ออกงานสังคมได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆโดยหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มเองเลยทีเดียวผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับราคาเรือนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ